สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน ในวันนี้ผมมีเรื่องราวของน้องแอมชลธิชามาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เราย้อนไปดูโพสต์ล่าสุดของน้องแอมในวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ ที่น้องแอมได้ฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทที่คุณผู้ชมย้อนไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ และในวันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้องแอมได้โพสต์ใหม่ล่าสุดคือขึ้นเสาหมดทุกต้นแล้วนะครับ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดของบ้านน้องแอมนะครับ บ้านที่สร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง บ้านที่มีแต่ความอบอุ่น อย่างที่ครูสลาได้กล่าวไว้นะครับ โลกจะจำหนูในหนึ่งเรื่อง จงก้าวต่อไป หากมีความคืบหน้าของบ้านน้องแอมนะครับ เราจะลงคลิปให้คุณผู้ชมให้ชมใหม่อีกครั้งนะครับหากชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยแล้วคุณผู้ชมจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา สวัสดีครับ